การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเราไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการนะคะ ตั้งค่าของแท่งเทียนแล้วก็ ในส่วนของการตั้ง เวลานะคะเห็นสมาชิกนะคะเทรดง่ายๆของเราถามกันมาเยอะเลยนะโอเคเดี๋ยวขอเข้าออเดอร์ให้ได้ชมสัก1ออเดอร์นะคะเดี๋ยวพอดีเห็นออเดอร์ตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้เราเห็นละนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์ตามเงื่อนไขของตัดบนตัดล่างนะคะแต่วันนี้ขอสวนเทรนให้เห็นนะคะตอนนี้นะคะ ของเราเป็นแท่งเทียนแต่ละแท่งอยู่ในเฟรม 3M เห็นไหมคะตรงนี้จะเป็น 3M นะแล้วก็ ในส่วนของเวลาให้ต้องเป็นรูปธงแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ ต้องเป็นรูปธงเนาะเดี๋ยวจะ แนะนำวิธีการตั้งค่าเนาะแต่ เวลาใกล้จะหมดละเดี๋ยวขอเข้าออเดอร์ในแท่งถัดไปแล้วกันนะคะพอดีเห็นมันเข้าเงื่อนไขพอดีเดี๋ยวเราจะ เข้าในแท่งถัดไปดีไปแท่งใหม่รอย่อกดค่ะนะคะโอเคอันนี้เป็นเงิน demo นะคะวิธีการกดออเดอร์ก็ประมาณนี้ดีดไปแท่งใหม่อาจจะรอย่อรอย่อขอกด ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวออเดอร์นี้2ออเดอร์นี้นะคะออเดอร์บน กับออเดอร์ล่างจะปิดพร้อมกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะคะว่าออเดอร์นี้จะสามารถปิดเหนือจุดที่เราเข้าได้ไหมมาดูวิธีการตั้งค่านะวิธีการตั้งค่าคือถ้าเราจะเทรดที่แท่งเทียน ไหนนะคะการเซตเวลาตรงนี้ ก็ควรที่จะเซตเวลาให้ตรงกันเช่นกันนะคะโอเคสมมุติวันนี้นะคะเราเทรดเป็น แท่ง 3M นะคะ M3 ก็คือ 3 แต่ละแท่งนะคะ ใช้ระยะเวลาในการวิ่ง 3 นาทีนะเดี๋ยวเราจะ ตั้งค่าให้ดูเลยแล้วกันนะคะ วิธีการคือเข้ามาตรงนี้ค่ะตรงจุด3จุดตรงนี้ ตรงนี้นะคะแล้วก็กดไปที่แท่งเทียนพอแท่งเทียนปุ๊บนะคะเรามาตั้งตรงเห็นไหมคะ ตรงนี้ เลือกเป็น 3M ตรงบริเวณนี้ และแท่งเทียนมันจะปรับเป็นกรอบเวลา3 นาทีให้เรานะคะ กดเรียบร้อยนะคะก็ เลือกตรงนี้เป็น 3M เรียบร้อยแต่ละแท่งวิ่ง3นาทีนะคะแล้วทีนี้นะคะ สมมุตินะคะเทคนิคของเราตัดบนตัดล่างหรือใครต้องการที่จะเทรดแบบแท่ง confirm 1แท่งแท่งถัดไปจะเป็นแท่งออเดอร์วิธีการตั้งค่าเนาะเหมือนกันค่ะนะคะเขาบอกว่าถ้าตั้งค่าคือ จะให้ปิดจบในแท่งนั้นๆทำยังไงบางคนเทรด IQ นะ ชินกับการเข้าออเดอร์ของ IQ แต่อยากมาเข้า Pocket Option แต่เข้าตั้งค่าไม่เป็นอ่ะคุณมากดตรงนี้ค่ะ อ่ะกดตรงนี้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวขอ เนี่ยค่ะกดตรงนี้ ให้เป็นรูปธงแบบนี้เห็นไหมคะรูปธงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ใช่รูปนาฬิกานะตรงนี้นะให้เป็นรูปธงเสร็จแล้วคุณก็มากดตรงนี้ค่ะ ตรงเวลากด1ครั้งนะเดี๋ยวเราลองกดนะคะ กด1ครั้งเห็นไหมคะพอกดขึ้นมามันจะมีเวลาตรงนี้ค่ะคุณเปิด auto time ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเราเปิด auto ไว้เปิดเขาจะมี บริเวณนี้ให้เลือกนะคะพอมีให้เลือกปุ๊บถ้าเราเทรด 1M แท่ง 1M M1 คือ 1 นาทีนั่นเองนะคะเราก็เลือกที่ 1 แต่ถ้าเราเทรดที่ 3 เมื่อกี้เราตั้งเป็น 3 เราก็เลือกที่ 3พอเราเลือก 3 ปุ๊บตรงช่องวินาทีตรงนี้ เป็นเลข00เท่านั้นเซตเวลาแค่นี้ค่ะนะวิธีการตั้งค่าเวลานะคะโอเคนะในเรื่องของเวลา ลองไปปรับใช้ดูมาลุ้นกันนะคะออเดอร์นี้ demo นะ โอเคเรียบร้อยค่ะชนะนะบวกมา 2,760 เหรียญ demo นะถ้าเป็นเงินจริง 2,000 กว่าเหรียญนี้รวยเลยล่ะค่ะนะคะวิธีการเข้าออเดอร์เมื่อกี้ก็เข้าเป็นเทคนิคตัดบนให้ดูเนาะอันนี้ส่วนเทรนนิดหน่อยนะคะก็เป็นลักษณะการเข้าเทรดประมาณนี้เลยถ้าสนใจอยากจะเรียนรู้เทคนิค ง่ายๆนะเทคนิคตัดบนตัดล่างกับเราเรามีอีบุ๊กออกมาให้ การให้ได้เรียนรู้กันเรียบร้อยแล้วหรือจะ อยากเรียนตัวต่อตัวก็ได้นะเรามีคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวนะคะ ทุกๆเดือนเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะคือถ้าสมัครภายใต้ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เป็นลิงก์แท้มาจากโบรกโดยตรงนะคะไม่ได้ เป็นลิงก์ปลอมนะสามารถกดสมัครได้ฟรีข้างล่างแล้วส่ง ข้อมูลมาที่ LINE นะเดี๋ยววางลิงก์ LINE ไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้ถ้าใครสมัครภายใต้ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะเรามีอีบุ๊กแจกให้ฟรีนะถ้าสนใจอยากจะได้เทคนิคนี้ ทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะโอเควันนี้เราก็แชร์ในส่วนของวิธีการตั้งค่าแท่งเทียนให้ปิดจบในแท่งนั้นๆเหมือนของIQ Option นะก็ ตั้งเวลาประมาณนี้นะคะอย่าลืมตรงช่องเวลาให้เป็นวินาทีนะตรงนี้ตรงช่องวินาทีตรงนี้ให้เป็นเลข00เท่านั้นอยากเทรดกี่นาทีปิดจบในแท่งไหนสมมติว่า 3M เราก็มาเลือก 3M ตรงนี้ เวลาตรงนี้เนี่ยค่ะ3อย่างนี้ต้องสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าอยากให้ปิดจบในแท่งนั้นๆนะคะที่สำคัญคือตรงนี้ต้องเป็นรูป นาฬิกา อะไรนะธงค่ะนะ สามอย่างนี้คือต้องให้เหมือนกัน ถ้าในกรณี1นาทีตรงนี้ก็ต้องตั้งเป็น1 1 M M1 นะคะหรือ1นาทีตรงนี้ก็ต้องเป็น M1 ตรงนี้เลข00ตรงนี้ก็เป็น รูปธงไม่งงกันนะ ลองไปตั้งค่าตามนี้ดูเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้แนะนำง่ายๆ วิธีการตั้งค่าเซตเวลาเซตค่าของแท่งเทียนกับเวลาให้ตรงกัน ปิดจบในแท่งนั้นๆเหมือนของ IQ โอเคไหมคะ ลองไปกดดูนะว่าวิธีการตั้งค่าแบบนี้นะคะ ใช้ได้ผลไหมเนาะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปออกมาให้ได้ชมกันเนาะ โบรก Pocket Option ของเขาก็มีข้อดีและข้อเสีย แตกต่างจาก IQ เช่นกันนะคะก็ ไม่ได้อวยว่าเป็นของโบรกนั้นโบรกนี้ดีนะคะ แต่โบรกนี้ก็สามารถที่จะเทรดทำกำไรได้เช่นกันนะคะ ก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันเนาะ ส่วนตัวเองก็เทรดทำกำไรในโบรกนี้เช่นกันนะคะ ถอนเงินค่อนข้างไวเนาะแล้วก็ support ของเขาจะตอบค่อนข้างไวเช่นกันนะคะ แต่ก็เนาะทุกอย่างมันไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่า อะไรที่มัน แน่นอนหรือ 100% เราไม่ได้การันตีนะตรงนั้นนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงเนาะเสี่ยงในทุกๆด้านเลยนะคะ โอเค วันนี้แนะนำและให้ความรู้ ประมาณนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้ทดลองได้ใช้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคจีบเรียง และเทคนิคตัดบนตัดล่างนะคะ เราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หากใครสนใจที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้นะคะ สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรามีกลุ่มไลน์ให้ได้เรียนรู้ข้อมูลฟรีตลอดชีพค่ะ
ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเราทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ